ครับผมตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ ก็จะอ่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น เหยื่ออ่อยนะครับนี่ครับ เป็นใส่ปลาทูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาตกปลาชะโดนะครับสำหรับ ไม้ก็เป็นไม้อ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นไม้อ่างเก็บน้ำนะครับ ผม ก็ได้ทำการอ่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่อยโดยใส่ปลาทูนะครับ นะครับก็ใส่ ถุง แง่งเขียวนะครับ หรือว่าถุงถุง ตะข่ายเขียวนะครับ เพื่อ ถ้าถ้าถ้าจะให้ดีนะครับต้องเป็นตะข่ายเขียวแบบนี้นะครับ เพราะว่า ชะโดเขาฟันเขาคมนะครับถ้าเป็นพวกตะข่ายที่ว่า ตะข่ายใส่ปลาหรือว่าเป็นตะข่ายที่มันตาบทีอ่ะนะครับมันจะกัดขาดได้นะครับแต่ถ้าแง่งเขียวหรือว่าตะข่ายเขียวแบบนี้นะครับ มันก็จะกัดบ่ขาดนะครับ ผม นะครับ อาจจะมีหลายๆ หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องอ่อยนะครับ หรือว่า มือใหม่นะครับ ผมก็ การอ่อยนะครับก็เพื่อให้ปลาชะโดมันเข้าร่วมฝูงนะครับ เนื่องจากว่าอ่าง อ่างมันกว้างนะครับ ผมปลาเขาก็ปลาเขาก็จะกระจัดกระจายกันอยู่นะครับ แต่ละทีนะครับเขาบ่อยู่ได้อยู่น้ำกันนะครับเขาก็ต้องอ่อยนะครับ เพื่อจะให้เขาเข้ามาเพราะว่าปลาชะโดนะเป็นปลาที่อ่ากินเนื้อนะครับ กินกินเนื้อสดนะครับ หรือว่ากินของสดๆนะครับ ผมเป็นอาหารนะครับ ผม นะครับ ก็จะเป็นวิธีการ นี่เฮ็ดวิธีการอ่อยแบบนี้มันก็จะได้ผลในระดับหนึ่งนะครับ ผมนะครับ สำหรับไม้ที่มันกว้างๆนะครับ ไม้ที่ว่าเป็นอ่างนะครับเขาจะได้มีเปอร์เซ็นต์ได้โตนะครับ ผม จากที่ห้าสิบห้าสิบก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณแปดสิบ ยี่สิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ได้ที่ได้โตมันนะครับจากห้าสิบประมาณนี้นะครับถ้าเขาอ่อยนะครับ ผม ก็โอเคนะครับนางเมืองปลาขึ้นก็ บ่ค่อยหนาปานใดนะครับปลาชะโดอยู่นี่นะครับ ผมแต่ก็ว่าพ่อมีโตอยู่นะครับ ผมนะครับ ก็จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกด Subscribe กดไลค์ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับเหยื่อที่ใส่ในมื้อนี้นะครับก็เป็นอกไก่นะครับนะครับเป็นอกไก่นะครับนี่ครับ นี่ครับผมจะเซใส่กระติกจังสีมานะครับ โอ้หมดขึ้น ผมจะแช่ใส่กระติกอย่างนี้มานะครับกับการจะมาตกปลาชะโดนะครับนะครับ นะครับ นี่นะครับจะมีน้ำแข็งนะครับ แช่มาอย่างดีเลยนะครับ สาเหตุที่แช่ทำไมนะครับผมจะบอกเลยนะครับว่า อ่านะครับ เนื้อไก่นะครับที่เราเอามานะครับเราไม่ได้แช่แข็งไม่ได้อ่าทำให้เขาสดนะครับปลามันก็เหมือนคนนะครับนะครับไม่ต่างจากคนนะครับ นะครับมันก็เหมือนคนนะครับอ่ายังอย่างคนนะครับกินเนื้อนะครับกินเนื้อสดนี่ครับถ้ามันสดคุณก็กล้ากินครับเราก็กล้ากินเรากินได้นะครับถ้ามันสดนะครับแต่ถ้ามันมีกลิ่นเหม็นหรือว่ามัน มีกลิ่นเหม็นนะครับ กล้ากินไหมครับเราก็ไม่กล้ากินนะครับมันก็เหมือนปลานะครับถ้าไก่มันเนื้อไก่มันเราเอามาตอนแรกมันสดอยู่นะครับแต่พอเรามาโดนแดดโดนอะไรเวลาเรามาตกปลานะครับมันก็จะทำให้เนื้อมันมีกลิ่นนะครับ เนื้อมันมีกลิ่นนิดนึงปลามันก็กินยากนะครับปลามันก็ไม่อยากจะกินนะก็เหมือนคนนะครับคนก็ไม่อยากจะกินนะครับประมาณนี้นะครับผม นะครับ สำหรับ อ่านี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคครับก็มาลุ้นนะครับวันนี้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็ จะตกด้วยอกไก่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่มีปลาเข้าเลยครับยังไม่มีปลา ตอนนี้ก็ยังไม่มีปลาที่จะเข้ามาอ่า <laughs> เข้ามาเหยื่อเหยื่อออยเลยนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาตกไม้นี้นะครับผมจังใดก็ตามลุ้นตามเชียร์ไปครับว่าจะได้ตัวบอลนะครับโอเคครับผม ครับก็จะมี แมคโครเขาเฮ็ดทางนะครับที่ทางหุ่นนะครับก็จะขออภัยเสียงรบกวนน้ำนะครับผม นี่ครับ มีตัวกินแล้วนะครับ สายวิ่งนะครับสายวิ่งนะครับสายแล้วนะครับ สายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ส่งก่อนนะครับส่งก่อนนะครับ พี่นาลองตึงครับ ตัวเป็นไงครับ โอ้โดปอกครับโดปอกครับ โดปอกนะครับ บ่ค่อยไงนะครับ คือระวังนะครับตอนนี้คือระวังระวังเขาเขาต้องประคองปลานะครับ อย่าให้เขาต้องเป็นคนประคองปลานะครับเพราะว่าเขาเขาโยนเหยื่อออยแหวงสีนะครับ ปลาเขาอาจจะเอ่อ ผ้าแลนไปพันเหยื่อออยได้นะครับเขาต้องประคองออกนะครับผมเขายกได้เลยนะครับบ่ต้องไปตักก็ได้นะบ่ต้องขีบก็ได้ครับใส่นี่ประมาณสัก เจ็ดแปดขีดนะครับผมนี่ครับ โดนะครับโอเคครับ เดี๋ยวยกเลยนะครับ โอเคมันอาจจะอยู่แล้วนะครับ ตรง ไม่ต้องยกนะครับผมถามมันลากขึ้นได้นะครับลากขึ้นได้เขาลากขึ้นนะครับใจเย็นๆครับ นี่ครับเขามีช่องช่องอยู่ครับลากขึ้นมาเลยครับ ปึ๊บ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  เรียบร้อยครับใส่ น่าจะถึงโลอยู่นะครับผมตัวนี้นะครับ กิน บ่ค่อยเลิกปานไหนนะครับ ครับผมโอเคครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับผมคิดว่าผมตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงกว่านะครับผมจะสิบเอ็ดโมงครับสิบโมงกว่าๆนะครับ ผมว่าผมจะย้ายหมายนะครับเพราะว่าหมายตรงนี้มัน เสียงเขาเฮ็ดถนนครับมันรบกวนนะครับผม เสียงเฮ็ดถนนแล้วก็ ปลาชะโดบ่ค่อยหนานะครับอยู่ตรงนี้เวิร์กปานใดนะครับแล้วก็ปลาน้อยหลายนะครับพวก ปลาที่มัน จะมากินเหยื่อเฮานะครับพวกปลาแจมแกมช่ำพวกปลาขะแยงพวกปลาอันนี้นะครับปลากระอันนี้นะครับผม โอเคครับ ผมก็คิดว่าสิย้ายหมายนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันหมายใหม่ครับ ครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ย้ายมาหมายเก่านะครับหมายที่ทำคลิปไปในคลิปที่แล้วนะครับ นะครับผมก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่อยก็ลงเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงเดิมนะครับผม จากคลิปที่แล้วหมายนี้ก็ยังพอมีตัวขึ้นอยู่นะครับชะโดครับ นี่ครับ นี่เป็นศูนย์บัญชาการครับ ครับผมก็มาลุ้นนะครับว่าจะได้โตหรือเปล่านะครับก็ได้ทำการลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ครับ ก็ ตีใส่ปลาทูสองขั้นนะครับอกไก่สองขั้นนะครับ ก็มาลุ้นนะครับว่ามันจะกินอกไก่หรือใส่ปลาทูนะครับแต่มันเคยกินอกไก่นะครับหมายนี้นะครับผม แต่ว่ามันมีใส่ปลาทูมานำนะครับที่ว่าเอามาอ่อยนะครับผมก็เลยลองเกี่ยวๆเบิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะได้โตบ่ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วครับผมครับผม ครับ ตากแล้วครับ ลงเบ็ดบ่ถึง อกไก่นะครับอันนี้อกไก่นะครับ โอ้โหพันสะเลยครับ ดูนะครับ โอ้ อาจจะประมาณสัก โลกกว่าๆนะครับ ลากขึ้นมาเลยก็ได้ครับมันลากขึ้นได้อยู่นะครับ ลากขึ้นมาเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้อู้ อาจจะมีสองครับตัวนี้ครับ สวยครับใส่สวยครับ นี่ครับอาจจะมีสองครับ โอ้ ได้ครับได้ครับ สวยครับ ตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่ครับ โอเคครับ สุดยอด ค่ายครับค่ายก่อนนะครับ แล้ว พี่น้อง โอ้ปลา ปลาคอครับ <laughs> ตกเป็นโลเลยครับนี่ครับ โอ้กินอันนี้ครับ กินในอกไก่ครับ โอ้สุดยอดเลย โอ้มีโลครับตัวนี้ครับ <laughs> สุดยอด สุดยอดครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะครับ ผมว่าผมจะกลับนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชม เอ่อนักตกปลาหรือว่าท่านผู้ชมที่เขามารับชมนะครับสังเกตเบื้องตอนที่ว่าผมจะเก็บเบ็ดนะครับมันจะมีชะโดขึ้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับมันวนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยว่าตอนแรกว่าจะเก็บเบ็ดกลับนะครับ ก็เลยว่าไม่ต้องกินอีกแค่ครับผมเพราะว่ามันเข่าเหยื่อนะครับ ผมว่าอกไก่ผมเหลืออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ เกี่ยวอกไก่แล้วย่องย้อนลงไปไหมนะครับแต่ว่าควงไก่ควงไก่นะครับเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ไกลๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวมารออีกแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำผมเบิดกินนะครับหิวน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะล่อง รออีกนะครับ เดี๋ยวล่องเกี่ยวเหยื่อแล้วก็ส่งลงไปไหมนะครับผมตอนแรกว่าจะเก็บเบ็ดนะครับโอเคครับเดี๋ยวหลุนกันต่อครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็ถึงจุดสิ้นสุดของมือแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบห้าโมงครับ โอ้เมื่อยร้อนครับผมเพราะว่าตรงนี้ผมอยู่มันเป็นหินนะครับ แล้วแม่งเก็บความร้อนได้ดีมากเลยนะครับ โอเค นะครับใจบ่รักจริงนี่ต้องถอดถอดใจแล้วครับผมนะครับมันร้อนนะครับน้ำก็เบิดกินนะครับผม <laughs> โอ้สุดยอดนะครับก็ได้ใส่ใหญ่ๆเลยอ่ะมีชะโดนะครับนี่ตัวนี้สองโลขึ้นแท้ครับผมมีสองโลแท้ครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กินตัวที่สองของมันนี้นะครับ มีสองโลขึ้นแท้ครับผมนะครับ ส่วนนี้เป็นตัวแรกนะครับไม้แรกนะครับตัวนี้นะครับ ไม้แรกนี่เป็นส่วนมากจะเป็นปลาตองไก่นะครับที่เห็นขึ้นๆครับแล้วก็มีปลา ปลาช่อนนะครับหรือว่าปลาคอนะครับผมปลาข้อนะครับปลาช่อนนะครับ อ่ากินกินอกไก่นะครับผม <laughs> กินอกไก่นะครับผมไม่ได้กินใส่ปลาทูนะครับ โอ้ใส่สวยเลยครับใส่โล่นะครับตัวนี้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของมือนะครับก็ถือว่าการออกมาตกปลาชะโดในมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่งนะครับผมกับประมาณหลายครับผมก็พอได้กินนะครับผมก็สำหรับการอ่อยโดยใส่ปลาทูนะครับก็ถือว่าได้ผลนะครับก็คือว่าเขาอ่อยเพื่อที่ให้ปลาเขาเขามาร่วมฝูงเพราะว่าจะเห็นว่าอ่างมันกว้างนะครับผมอ่างมันใหญ่นะครับผมเขาอ่อยปุ๊บปลาเขาได้กินข้าวนะเขาจะมาร่วมเขาจะสงสัยแล้วเขาก็จะจอนมานะครับจอนมาเขาก็จะมาเจอเหยื่อมาเจออกไก่นะครับแต่เขาอ่อยโดยใส่ปลาทูนะครับผมแล้วก็จะกินอกไก่นะครับ กะ ปลาอยู่นี่บ่กินไข่ปลาทูนะครับผมลองเอาใส่ปลาทูตกอยู่นะครับผมบ่กินนะครับผมแต่ว่ากินอกไก่คิดเบื้องขนาดปลาคอกินอกไก่ครับผม นะครับโอเคสำหรับมื้อนี้ ก็ตีทีมไปสองขั้นนะครับผมเนื่องจากว่ามันมีชะโดใส่นี่น่าจะใหญ่อยู่น่าจะหาโลน่าจะได้เพราะว่าผมเห็นมันขึ้นใหญ่อยู่ครับผม นะครับ น่าจะหาเลยล่ะสี่หาโลได้จะได้ตัวตัวนี้แต่ว่ายังบ่เขาเบ็ดนะครับแต่ว่ามันวนๆอยู่นี่นะครับผมนะครับแต่ผมก็ตีทีมไปสองขั้นนะครับ แต่ว่าก็ถือโอกาสมาปิดคลิปก่อนนะครับผมก็จังไดถ้าได้โตหรือว่าบ่ได้โตผมก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับเอ้ยถ้าได้โตนะครับผมก็จะถ่ายให้เบิ่งนะครับผมแต่ถ้าบ่ได้โตใดก็คือว่าจบคลิปไปได้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมนะครับหรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับช่องสุดติ่งฟิชชิ่งด้วยนะครับอ๋อลืมนะครับไม้แรกนะครับผมไม้ไม้แรกนี่เขาเขาเฮ็ดทางถนนนะครับมันเสียงดังนะครับเสียงดัง ผมก็เลย บวกกับปลาบ่ชะโดบ่บ่ค่อยบ่ค่อยจัดนะเออปลาปลาชะโดบ่ค่อยหลายน้ำนะครับผมผมก็เลยใหญ่มานี่ พอใหญ่มานี่นะครับก็มาเจอแมคโครอีก <laughs> เสียงดังอีกคือเก่านะครับ ก็โอเคก็ขอโทษขออภัยเสียงด้วยนะครับผมขอโทษได้ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคจากลาไปในเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาหอดบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กลับมาหอด บ้านเช่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ปลาที่ผมได้ในวันนี้ครับ มันจะหนักกิโลเราเริ่มจากปลาช่อนก่อนนะครับ ปลาช่อนยังไม่ตายนะครับ โล โลครึ่งนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณโลครึ่งนะครับ โอ้ใหญ่นะครับ นี่ครับ ช่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูชะโดตัวแรกที่ได้นะครับ นี่ครับ โล โลครึ่งนะครับ โลครึ่งเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเบิ่งตัวใหญ่ที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวใหญ่ที่สุดครับ โอ้ ตัวนี้น่าจะมีสองนะครับ <laughs> คิดไปแล้วมาน่าจะมีสอง โอ้โอ้โอ้ อื้อหือ สองนะครับ โอ้ สองหกนะครับ สองครึ่งนะครับ สองโลครึ่งนะครับ โอเคครับผม